ช่วงติวทูคิดกับ Khan Academy
ในร่างกายของเรามีกล้ามเนื้อหลัก สิบเอ็ด กลุ่ม เรามาดูกันว่าแต่ละกลุ่มอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายกันบ้างครับ พี่จะไม่เน้นเรื่องชื่อ แต่อยากให้รู้ตำแหน่งของกล้ามเนื้อเหล่านี้ที่อยู่ตรงส่วนแขน ขา และลำตัวมากกว่าครับ กล้ามเนื้อหลักทั้ง สิบเอ็ด กลุ่มนี้จะอยู่ที่แขน สี่ กลุ่ม ที่ขา สาม กลุ่ม และที่ลำตัว สี่ กลุ่มครับ ถ้าเรารู้ว่ากลุ่มกล้ามเนื้อเหล่านี้อยู่ตรงไหนบ้าง จะเป็นประโยชน์มาก เพราะเวลาที่เราออกกำลังกาย กลุ่มกล้ามเนื้อเหล่านี้จะทำงาน หรือหากต้องการบริหารกล้ามเนื้อเฉพาะส่วน ก็สามารถบริหารได้อย่างถูกจุด และจะได้รู้ว่ากล้ามเนื้อกลุ่มไหนแข็งแรง กลุ่มไหนอ่อนแอ หรือว่ากล้ามเนื้อข้างซ้ายและข้างขวาสมดุลกันหรือไม่ แข็งแรงเท่ากันไหม ทีนี้เรามารู้จักกลุ่มกล้ามเนื้อหลักทั้ง สิบเอ็ด กลุ่ม และดูว่าอยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายของเราบ้างนะครับ เริ่มจาก สี่ กลุ่มตรงส่วนแขนก่อน กลุ่มแรกคือกล้ามเนื้อปลายแขนด้านหน้า ซึ่งจะมองเห็นได้ชัดเจน กลุ่มที่สองอยู่เหนือขึ้นไปนั่นก็คือกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า เรียกว่าไบเซ็ป ถัดมาอยู่ด้านตรงข้ามกับไบเซ็ป ก็คือกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง เรียกว่าไตรเซ็ปครับ และถัดมาอยู่เหนือกล้ามเนื้อไบเซ็ปและไตรเซ็ป นั่นก็คือกลุ่มที่สี่ กล้ามเนื้อไหล่ ซึ่งมองเห็นได้จากด้านหน้าและด้านหลังอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ รู้จักกล้ามเนื้อตรงส่วนแขนครบทั้งสี่กลุ่มแล้ว ต่อไปเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อส่วนขานะครับ กลุ่มแรกก็คือกล้ามเนื้อด้านหน้าต้นขา หรือว่าควอด ประกอบด้วยกล้ามเนื้อสี่มัด ทำงานร่วมกัน กลุ่มที่สองคือกล้ามเนื้อด้านหลังต้นขา หรือแฮมสตริง อยู่คนละด้านกับควอด กล้ามเนื้อแฮมสตริงจะถูกใช้งานหนักมาก และคนส่วนใหญ่ก่อนออกกำลังกายมักจะลืมยืดกล้ามเนื้อส่วนนี้ จึงอาจเกิดอาการปวดกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ได้ครับ ถัดลงมานะครับ ก็คือกล้ามเนื้อน่อง หรือว่าแคฟ กล้ามเนื้อน่องนี้นะครับ เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อเนี่ยที่อยู่บริเวณตรงข้ามกับหน้าแข้ง เอ่อ บริเวณน่องขาของเราเนี่ยจะมีกล้ามเนื้ออยู่จำนวนมากนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับหน้าแข้งที่มีลักษณะเป็นกระดูกครับ นี่นะครับ บริเวณสีเขียวตรงนี้นะครับ รู้จักกล้ามเนื้อส่วนขาทั้งหมดเนี่ยสามกลุ่มแล้ว ตอนนี้เราลองมาดูกล้ามเนื้อส่วนลำตัวกันต่อนะครับ เริ่มที่ด้านหน้าก่อน กล้ามเนื้อกลุ่มแรกนี้เป็นกล้ามเนื้อที่เรามักจะเห็นเป็น sixpack เราจะเรียกกล้ามเนื้อหน้าท้อง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า abs เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่สำคัญนะครับ ช่วยให้เราเนี่ยลุกขึ้นได้ ถัดขึ้นไปนะครับจะเป็นด้านบนนะครับก็คือกล้ามเนื้อหน้าอกซึ่งอยู่บริเวณนี้นะครับ ลำตัวด้านหน้าเนี่ยมีสองกลุ่มครบแล้วยังเหลืออีกสองกลุ่มอยู่ด้านหลังครับ เดี๋ยวพี่จะวาดด้วยสีเหลืองนะครับ กลุ่มกล้ามเนื้อที่พี่กำลังจะวาดนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า trapezius นะครับลักษณะของมันเนี่ยคล้ายกับข้าวหลามตัดเลยช่วยในการทำงานของลำคอและก็หลังส่วนบนนะครับ และกลุ่มต่อไปก็คือกล้ามเนื้อหลังเรียกว่า latissimus dorsi มีอยู่สองข้างด้วยกันลักษณะคล้ายกับปีกนกครอบคลุมแผ่นหลังเกือบทั้งหมดเป็นกล้ามเนื้อกลุ่มใหญ่ที่มีความสำคัญกับหลังของเราด้วยนะครับ และเวลาคนบอกว่าหลังยอกก็มักจะเป็นกล้ามเนื้อที่ส่วนนี้นั่นเอง ถึงตอนนี้นั้นเราได้รู้จักกลุ่มกล้ามเนื้อส่วนลำตัวครบทั้งสี่กลุ่มแล้วนะครับ เรามาช่วยกันนับอีกทีว่าครบสิบเอ็ดกลุ่มหรือยังนะครับเริ่มจากส่วนแขนก่อน กล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อไบเซ็ปส์กล้ามเนื้อปลายแขนส่วนหน้ากล้ามเนื้อไตรเซ็ปลงมาที่ส่วนขา กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและกล้ามเนื้อน่องถัดลงมาส่วนลำตัวมีกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อทรวงอกกล้ามเนื้อทราพีเซียสที่หลังส่วนบนและสุดท้ายนะครับกล้ามเนื้อหลังลาทิสซิมัสดอร์ซี่ครับครบสิบเอ็ดกลุ่มแล้วนะครับ